บุญทุกคนเป็นประธาน นั่งยกมือใส่หัว นั่งตัวตรงๆมือซ้ายวางบนตักมือขวาทับมือซ้ายหลับตาเบาๆ เบิ่งลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก ลมอยู่น้ำบุญบุญอยู่น้ำลม ตั้งใจเบิ่ง ควรจะเวลาสอนสติออกยกมือใส่หัว ฟังอีกจักน้อย ทำบุญ หลวงปู่มาพาทำบุญเป็นประธานในการทำบุญ อันบ่พาทำบุญ ก็ผิดศีล ที่ตัว โยมที่ตัว หมู่พวกโยมก็ที่ตัวหมู่พวก ไปวัดทำบุญ ใส่บาตร นั่งบนเสาไปวัดใส่บาตรทำบุญทำบุญใส่บาตร อยากให้เข้าใจ ทำบุญกับทำทาน ทำทานอาหารกายทำบุญอาหารใจ ในตัวของเฮามีกายก็มีใจ คนบ่มีสมาธิคนบ่มีปัญญา เพราะขาดการทำบุญ เมื่อเวลาขาดการทำบุญจิตบ่ เป็นสมาธิก็บ่เกิดปัญญาว่าบาปคือจังใด บุญคือจังใด เมืองไทยเมืองพุทธเพียงแค่ต้มตัวหลอกลวงปีนป้อนโกหกพกล้มปล้นจี้ขาตีกันหลาย คือบ่มีเมตตา คำว่าอหังสุจิโตโหมินิตุโกโหมิ นี่ตะจอบตะป่นตะกี้ตะขาสตี ถ้าหลอกลวงปีนป้อนกันจะมีความสุขจังได้ เกิดมาจะมีความสุข มันบ่รู้จักกันตัวบัดนี้สุขว่าซั่นเมื่อกี้นี่พาเบิ่งลมเข้าลมออก บ่ได้ซื้อจักบาทซ้ำเพียงยังพากันเฮ็ดยาก ถ้าเบิ่งผู้อื่นพุ่นเด้อ แนวยาก แนวเลี้ยงกายอ่ะ มื้อดีเด้อมื้อนี้บ่มีแนวเลี้ยง กายอ่ะ บ้านไผบ้านมันบ่ต้องมีโรงครัวโรงหยุ่งโรงบุญโรงไหว้ บ่มีโรงครัวทำบาป สร้างโรงทานทำบุญเพิ่นว่าเด้ แต่แท้สร้างโรงทานทำบาป บัดนี้บ่ทันมานั่งหรอกคันมีโรง ครัว ไปงมไปกัวไปบุญไปไหว้กันอยู่พุ่น เล็กๆเล็กน้อยแซวสะให้กินหมา กัดกันมานึ่งพึ่งพืชอยู่พุ่น ก็เพราะ มันวุ่นวายเด้ นั่นรู้จักว่าคนเราชอบยุ่ง เนี่ยดีไว้จากเหตุไว้จากธรรม นั่นว่ามีสมาธิว่ามีปัญญานั่นตัวขาดเด้ หรือว่ามีบุญ ก็บ่เห็นบาปเพราะบ่ทำบุญ นั่นเอาของไปถวายพระเพิ่นว่าทำบุญ เฮ็ดบ่ถูกเป้าหมาย เพราะบ่มีปัญญา นั่นเฮ็ดบ่ตามคำพูด เว้าไปจังหนึ่งเฮ็ดไปจังหนึ่ง บ่ได้ยินที่คำของพระพุทธเจ้าปากเป็นธรรมหัวใจเป็นยักษ์ ปากว่าไปทำบุญ นะ มันว่าทำแต่นี่บัด มันไปเฮ็ดแต่บาปแต่นี่บัดมันบุญบ่เฮ็ดแต่นี่บัด มันสุดท้ายก็บ่มีความ สงบของใจบ่มีความพักผ่อนตั้งใจก็เลยบ่มีสมาธิบ่มีปัญญา บ่รู้จักบาปบ่รู้จักบุญบ่รู้จักกายบ่รู้จักใจ กายเป็นของพ่อของแม่ ใจจะเป็นตัวของเฮาในตัวของเฮามีกายกับมีใจ ทำให้เข้าใจจะไกเฝ้าเฮ็ด มันเดือดร้อนมันวุ่นวายโลกนี้เดือดร้อนวุ่นวี่วุ่นวาย เฮ็ดหยังลงไปบ่ได้ตั้งใจ มีโรคภัยไข้เจ็บแทรกซ้อนขึ้นมา แล้วก็ย่าน ตื่นตามกระต่ายตื่นตุ่ม ต้องเข้าใจแค่ว่าตายบ่เป็น คำของพุทธเจ้าบอกว่าสังขารร่างกายไม่เที่ยงเกิดแล้วแก่เจ็บตาย เกิดคนในโลกสังขารร่างกายเที่ยงแล้วเกิดแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้เจ็บไม่อยากให้ตาย บ่อยากมันก็ต้องตายของหน้าที่ที่เป็นนั่น นะ ตัวใจแก่เจ็บตายบ่เป็นผลบ่พากันเลี้ยงบ่พากันเบิ่งบ่พากันรักษา ตัวเจ้าของคือใจผลเด้ ลมหายตายจากภพนี้ภพหน้าก็ไปเกิดอีกเด้ แล้วแต่บาปแต่บุญนี่ปฏิภาไปบัด นั่น กันว่าเฮ็ดบุญว่าเจ้าไทยเจ้าพุทธมันมาเรามีทำบาป พระกเนตรเพิ่น กราบไหว้จังเมื่อกี้ นั่งรับตา ตัวสุดท้ายสำคัญที่สุดคือตัว ทานศีลบุญทานศีลภาวนา นี่ตัวภาวนานี่ คือสงบซะก่อนมันจึงสิมีความรอบรู้เด้ สมาธิปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารเรียกว่าปัญญา หูจักว่ากองสังขาร อันนี้ตัวของเขาเป็นสังขารภายนอกนี่กองสังขารพลาเวปัญจขันธา ขันธ์ห้าเป็นภาระอันหนัก นั่น นี่โลกก้อนเดียวนี่บัดนี้โลกพวกนี้ไปกวมอยู่พุ่นบ่ได้รักโลภโกรธหลง มีครอบมีครัวมีลูกมีหลานจักแบกจักคนไหนพวกนี้ ลูกจะคนหลานจะคนมีหยังคนใดอีก เต็มใจ ฮักโลภโกรธหลงเต็มใจอยู่ พระพุทธเจ้าเป็นเทียบว่า เป็นโลกผีนี่ รักโลภโกรธหลงเต็มใจอยู่ พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นโลงผีเดินได้ โลงศพหรือว่าจะว่าเมื่อหนึ่งขนเขายังโต เป็นโลงผีมาแต่ ล้มออกไปแล้วก็หมดเป็นผีทั้งตัวไปแน่เพราะว่าตะของอื่นอีกเอาเนี่ยตะผีมาใส่เป็นตัวของเขาตัวเขากับผีคือกันเด้ นะ ก็เลยพากันประมาทกันได้บัดเพราะเข้าใจตัวนี้แล้ว เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นที่รากซากศพเป็นของบูดของเน่าตามคำพูดคำบอกคำว่า อันว่าเห็นอยู่นี่ก็มีแต่หักแต่หวง มีแต่หลงมีแต่ยึดแต่ถือ หามาปรุงมาแต่งว่าตัวกูตัวกูตัวกูสวยงามตัวกูร่ำรวยไปเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้น มันมีอย่างหลาย หลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ไม่ใจ มโนบุพังกมะธัมมามโนเสถามโนมายาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จอยู่ที่ใจ นั่น นิทานของหลวงปู่ก็พ่อจะเข้าใจตัวเท้าสีทนน้ำนั่งมโนล่า7 ปี 7 เดือนปุ่น7 มือจังไปพ่อนางมโนล่าอยู่เมืองผู้เงิน เอา เบิ่งตามคำหลวงปู่เทศใช่ไหม ใจของทุกคนไปอยู่พุ่นตัว เอาไปนำบ่ได้ซ้ำเขาใส่ปากให้นะหามไปเขา เผาเรา ไปขวดดูอีกขอขึ้นมาอีก นั่นได้หยังบัด ปัญหาว่าสันบ่ได้คำนึงถึงเป็นถึงตาย บ่คำนึงถึงเป็นบาปเป็นบุญ วันศีลก็บ่จักละวันพระบ่ก็จักเขาวัดเขาว่าไปตัวเทียบตัวแดนละไป วันของพุทธเจ้าหาศีลหาธรรมมาสอนคน เพียงบ่เชื่อพระพุทธเจ้า มันบ่เชื่อพระพุทธเจ้าก็วุ่นวายกันไปเกิดอีกแก่อีกเก็บอีกตายอีกไปเกิดภพหน้าเพราะเป็น ร่างกายคือเก่าคือนี่นี่ เพราะอุดมสมบูรณ์นี่เพราะขาดศีลธรรม บ่ได้มาเกิด มันเชื่อพระพุทธเจ้าเฮ็ดนำพระพุทธเจ้า ทานก็เฮ็ดศีลก็เฮ็ดภาวนาก็เฮ็ด นั่น อันนี้ได้สองอย่างได้ทานศีลศีลก็ได้ ดีบ่ดี พรรษาหนึ่งได้รักษาจากมือสังพุทธ ก็ว่าพรรษานาตั้งจิรักษาศีลนั่น ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดทุกมื้อทุกเว้นเพิ่นยังบ่ อิ่มใจเนาะพระเจ้าประสงค์พระเจ้าของอยู่วันศีล เดือนหนึ่งไม่ซื้อมื้อหนึ่งเฮ็ดบ่ได้โอ้ย จักสิไปเฮ็ดยามใดแล้วพระพุทธเจ้าหาศีลธรรมมาสอนคน เข้าใจว่าเจ้าของเป็นคนบ่คันเขาเจ้าของ เข้าใจว่าเจ้าของเป็นคนก็เฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำซะ นั่งบ่ทันสาย นั่น ตลาดบ่ทันไหว้สายบัวบ่ทันขาดรีบเฮ็ดรีบเฮ็ดรีบทำรีบเร่งขนขวยก่อสร้างบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญทานศีลภาวนาให้ครบบริบูรณ์ตัว ที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิดถ้าหากความตายมาถึงเข้าแล้วจะเสียทีที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนานี่ทีเดียวนะ อันนี้เสียทีนี่นั่นคำของปู่เทศทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิด เมื่อเห็นขันพวกเขาเบิ่ง ใจจน ว่าได้ก็ว่าเท่านั้นสวดได้ก็สวดเท่านั้นมัดมือเท่าคำก็เท่านั้นขันพวกเขาถึงใจแล้วพวกปฏิบัติจุดนี้พวกเขาถึงใจ ขันบุญพวกเขาถึงใจสมาธิพวกเขาถึงใจเราก็แล้วเท่านั้น มีแต่หลงมัวเมาเพลิดเพลินไปอยู่เพราะนั้น ลมหายตายไปแล้วทนทุกข์ทรมานลำบากตากต่ำอีกหาบ่อนเกิดบ่ได้แล้วบัด ไปเกิดน้ำลูกน้ำหลานเขาก็ปิดหมดแล้ว นะถ้าหากขาดศีลธรรมอบายภูมิทั้งสี่เป็นที่บังได้ ขอฝากไว้ให้เน้นหนักด้วยอำนาจบุญกุศลของตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละมารวมกัน รวมกองกฐินเป็นทานเป็น บุญกุศล นะ ที่พวกเราได้ตั้งอกตั้งใจเสียสละจากเงี้ยจากบ้านจากบ้านจากตรงมาเฝ้ากฐินมาทำบุญกฐินมางั้นกฐินนี่ นั่นให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติแต่ตัวแต่นี่ไปหาเครื่องขึ้นหรือสอดแจ้งจะเป็นอย่างไร นั่นนี่จึงเป็นว่ามาทำบุญกฐินเด้ ว่ามันเอาขายังมากองไว้เราไปนอนอยู่บ้านมันขึ้นจะ หาบุญบ้านมาเนี่ยบุญบ้านมากวนพระอีกที่บ้าน <laughs> ว่าสมบัติว่าทำบุญเนี่ยที่ทำบุญต้องบ่มีมหรสพของมัน ทำมาที่ไปไต่เอาทำเป็นไงโตเจ้าของมางั้นตัวมันนั่งเฝ้าตัว นั่งเบิ่งลมหายใจเขาออก ปีหนึ่งมีทีเดียวจะเห็นว่าได้กินยังเขาให้ลงไปที่ให้กิเลส เพราะฉะนั้นเฝ้าเฮ็ด บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเฮาได้เฮ็ดได้ทำแล้วนี้นั่นจงว่าปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ หายจากทุกโศกโรคภัยการงานจึงใดการเงินจึงใดปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการเถิด มีอย่างอีกบ้าน
แล้ว มื้อเช้า ทำบุญตักบาตรมื้อเช้า
พรุ่งนี้นิมนต์พระเจ้าประสงค์ ทำใส่บาตรทำบุญอยู่กับวัด ออกตนญาติโยมมาร่วมกันทำบุญใส่บาตรที่ บริเวณวัดบ่ได้เข้าในบ้านคือเก่า โยมนิมนต์แล้วตั้งไกลกับไปรับคือเก่า แต่เมื่อตอนนั้นก็เลิกกัน